เวลาบททดสอบมาคืออัลลอฮ์สะกิดเตือน และนี่คือส่วนหนึ่งของความรักจากอัลลอฮ์เพราะรักต้องเตือนฮะ การเริ่มต้นที่ดีเนี่ยต้องเข้าใจก่อนเข้าใจว่าอย่าเสียใจกับคนที่เราเคยดีกับเขาคือแม้ว่าเราจะดูเขาผิดไปก็ตามแม้ว่าเราอาจจะถูกแทงข้างหลังก็ตามการที่ทำความดีเพื่อหวังในความรักจากอัลลอฮ์เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเขาดีแต่มันแปลว่าเรายึดมั่นในการที่จะกระทำความดีและเราหวังในความรักจากอัลลอฮ์เมื่อหวังในความรักจากอัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้ความรักกับเราเลยกับมนุษย์แคร์เยอะก็เหนื่อยเยอะถ้าเลิกแคร์มนุษย์ได้เมื่อไหร่ชีวิตเบาสบายบางทีเนี่ยความเหนื่อยที่เจอเนี่ยมันไม่ได้มาจากคนอื่นนะมันมาจากการที่เราตั้งเจตนาไม่ถูกที่เองทำให้ความรู้สึกของเราเนี่ยไปพัวพันกับคนนู้นคนนี้นะฮะปฏิกิริยาของเขามันมีผลกระทบกับใจเราถ้าจะเริ่มต้นใหม่สลัดเรื่องนี้ทิ้งให้ได้ตั้งเนียดให้ถูกครับนอกจากนั้นต้องแปลความหมายในสิ่งที่เจอให้เป็นนะเวลาทุกข์ใจกับบททดสอบล้มละลายตกงานไม่มีงานทำยังเป็นหนี้อยู่ป่วยหนักโดนเอารัดเอาเปรียบโดนอาธรรมก่อนอื่นท่องเอาไว้นี่คือบททดสอบจากอัลลอฮ์และอัลลอฮ์ดำรัสในกุรอานว่าอัลลอฮ์ทดสอบบ่าวในดุนยาเพื่อให้บ่าวนั้นเปลี่ยนแปลงแต่บ่าวจะเปลี่ยนอะไรเราต้องหาคำตอบตรงนี้ว่าเราต้องเปลี่ยนอะไรแต่ให้รู้ว่าเวลาบททดสอบมาคืออัลลอฮ์สะกิดเตือนและนี่คือส่วนหนึ่งของความรักจากอัลลอฮ์เพราะรักต้องเตือนฮะ